นิสสันนาวาร่าสีเทานกพิราบ งบผ่อนห้าพันมา สีเทานกพิราบเท่าหมานเท่ารวย เท่ามหาเศรษฐี เท่าเศรษฐีเรือทอง นะ เปิดแคปได้ผ่อนถึกๆเดือนละห้าพันเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเมตร นะเปิดแคปได้ สวยๆ รถปีใหม่ๆสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็พี่น้องเลย เกียร์หกสปีด นะ คันเจ้าไปเอาแบรนด์หลักโตโยต้าอีซูจะได้แค่ปีสิบเอ็ด สิบสองหรือพันห้าพันแต่อันนี้จะได้แปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ตัวใหม่ ได้เปิดแคปได้พร้อม เอา เรียกเอาจะเอาตัวไหน สีนี่หมานเงินหมานทอง พูดเลยว่าสีผู้เฒ่าสีผู้แก่ เออสีนี่หมานเงินหมานทองนี่ค้าขายกิจการรุ่งเรืองนี่นี่ นะเศรษฐีเรือทอง นะ สวยๆกิบๆบางๆเครื่องสองปัญหาภาษีปีหกเก้า นะตัวนี้เป็นตัวเอสตัวเริ่มต้น เครื่องนิ่งๆแอร์เย็นๆเกียร์หกสปีด นะ เอาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนห้าพันไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น